สวัสดีครับทริปนี้ก็อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ มาเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับทริปนี้จะไม่ใช่คลิปที่เกี่ยวกับวิ่งนะครับ <laughs> เป็นคลิปที่มาเที่ยวภูเก็ตนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนาะ นี่เลยบรรยากาศเมืองเก่านะครับ ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ อันนี้ก็ให้น้าพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต อันนี้เขาเรียกย่านอะไรนะ
ย่านเมืองเก่า
ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนาะ
ใช่
ก็จะมาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเกี่ยวกับวิ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้พามาเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวให้น้าพาไปเที่ยวกันนะครับปะเดี๋ยวรอไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกหน้าเมืองเก่านะครับ เดี๋ยวรอข้าม ทางก่อนนะครับ เป็นย่านเมืองเก่าทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ สายไฟจะไม่มีสักเส้นนะครับ <laughs> นี่เลย
ถ่ายแล้วไม่ปิดถนนแล้วถ่ายรูปได้ไม่ปิดถนนแล้ว
อ๋อเขาปิดถนนให้ใช่ไหม
ไม่ให้รถเข้า
ระวังรถนะ ยังมีรถอยู่
ถนนพี่เหรอ
<laughs> ก็จะเป็นย่านเมืองเก่านะครับ ปะเราเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ครับ ก็ บ้านเรือนก็จะเป็นสไตล์ยุโรปเนาะ อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งจอดรถ นะครับ เมืองเก่านะครับ ซอยเมืองเก่า
ขายของที่แก่ เมืองเก่า
โอ้ เรียกอะไรโรตีเหรอ
ใช่ เริ่มต้นที่ไม่ขาวนะ เขาจะขายแต่เสื้อผ้าของเก่าๆอ่ะของภูเก็ตดั้งเดิมอ่ะ คนภูเก็ต กลางคืนเขาจะมีไฟนะไฟสลับไปสลับมาสวย ไฟแต่ไฟเขาทำแบบเปิดไม่เหมือนกันหมดเลยไง ไฟสลับ
อยากถ่ายรูปตรงไหนก็บอกได้ <laughs>
ไม่พอนะ เราทำ ยองไข่นั้น ปันเต้
อืม
แต่
ถ่ายกับรถตุกๆแดงเก่าไหม
งชุดหน้าหมาหน้าหยาอะไร ชุดแบบเข้ารูปไงใส่อยู่ข้างปาเต้อะ ใช่ถ้าไปเที่ยวชายหาด เสื้อผ้า เหมือนนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะเลือก
อืม
จะไปทะเลก็เข้าร้านนั้น
<laughs> ดูน้องหมา
ดอกไม้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ที่จุดเข้าถ่ายรูปกัน
บรรยากาศดีมากเลย
เนี่ยเขาถ่าย เดี๋ยวอุ้ยโทษจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวกี้กลับไปนี่ ในซอยนี้ถ้าจะถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยไม่รู้มันเป็นอะไรมันมีอาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ถ่ายออกมาจากแบบเวลาเราดูมันจะสวยมากเลย ไปถ่ายได้
<laughs>
ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายฝั่งนี้ เดี๋ยวรถมา
โอ้แต่มันยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ
ถ่ายรูปให้เมียได้ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อน <laughs> อันนี้ซอยร่มมณีนะครับถือว่าคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับเพราะว่ามีอาคารตึกที่ มี ดอกไม้นะครับอยู่ในซอยนะครับซอยเก่านะครับ เนี่ยคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะครับ
คนดีไหนคนดีจะถ่ายตรงไหนตรงนี้เหรอ
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าหน้า เมืองเก่านะครับก็จะมีซอยนี้ซอยแรกนะครับแล้วก็จะมีอีกซอยหนึ่งซอยฝั่งนู้นนะครับ
ก็เหมือน
มันก็ถ่ายมันไม่ถูกกัน